แพ็คละ ตัดไม่เยอะแล้วครับต่อคนครับ8 ชั่วโมงตัดแค่วันละ120กล่อง <laughs> นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสวยครับ ตัดแล้วก็วางไว้อย่างเงี้ยอ่ะ
ครับวางไว้ รอเข็นกลับ
รอใส่เลสเนาะ ครับก็ตัด อ๋อมันเน่าเหรอ
เน่า
โอ้ พวงใหญ่ๆพวงใหญ่มากเลย ดู ตัด อย่างนี้เอาไหมนะลูกนึงเอาลูกนึงเด็ เนี่ย เรียกไว้
ไม่เอาไม่เอาไว้เอา
ไว้ที่หลังเลย
ไว้ที่หลัง
ถ้าเด็ดเอาที่หลังไม่ได้เนาะ
ก็เด็ดหลังไม่เป็นพวงไม่เขาอีก
นึกว่าเด็ดเอาแล้วถ้าเด็ดเอาที่หลังไม่ได้เลยแล้ว ครับวิธี <coughs> เหนื่อยบ่
สุดยอดเลย
สุดยอดเหนื่อย
สุดยอด <laughs> ปวดเอว
<laughs> เหนื่อยก็ต้องทำเนาะเรามาแล้วเนาะ
มาแล้วสู้อย่างเดียว
สู้อย่างเดียวเพื่อเงินครับ
งานคือเงิน
ใช่งานคือเงิน ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้เรามาแล้ว
งานก็ไม่มีเงิน
โอ้ไหวนะเนี่ยดูมือเจ็บเจ็บเจ็บเลยอ่ะ ครับ โอ้วางสวยแล้วสวยแล้ว นั่นล่ะสวย มันเป็นช่องว่างได้ไหม
นิดหน่อยให้ได้นิดหน่อย
เดี๋ยว แล้ววางไว้ก่อนเดี๋ยวรอขึ้น วาเลต นี่พวงนี้สวย สองพวงเลย โอ้ ยังก็ซึกชักอยู่ได้นี่ <laughs> คราวนี้จะสู้กี่ปีนี่5 ปีได้ไหม
น่าจะเอา5 ปีนั่นแหละ
เนาะ
สู้5 ปี
5 ปีเอาสัก กี่ล้านนะ
เอาสักบ้านสักหลังก็พอแล้ว
เอาบ้านสักหลังก็พอแล้วเนาะ กับรถสักคัน โอ้ฝีมือมากเลย <coughs> ฝีมือ จับ ลูกเน่าเขาก็ต้องเอาทิ้งนะครับลูกเน่า ลูกเน่าๆไม่เอาครับขายไม่ได้นี่สามพวงนี่เลย พวงยังใหญ่เลยนี่ โอ้ ได้งี้ทั้งนั้นเลยกัน
เดี๋ยวเดียว
เต็มไวเนาะแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวเต็มครับถ้ามัน อยู่ที่เขามาดีรูดเนาะ ถ้าดีรูดดีๆมันก็ดี
บางคนก็ ให้มาทำ
ถ้าดีรูดดีก็ดี ถ้าดีรูดไม่ดีก็
เรา
โอ้โหฝีมือจะเต็มกล่องอีกแล้ว ไม่เยอะหรอกวันนึงแค่120กล่องเอง <laughs> โอ้พวงนี้ดีถ้าได้งี้ทั้งนั้นเลยดี นั่น นั่น เต็มเลยครับนี่สวยไหมครับ สวย เต็มแล้วเต็มแล้วก็วางครับ ประมาณนี้แหละครับ เชอรี่ ครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ นี่แหละครับตัดเสร็จแล้วก็วางไว้อย่างนี้แหละครับ จะวางไว้ประมาณนี้เลย ครับ รอใส่ยกใส่เลส นี่ครับ รอยกใส่เลสอย่างเดียวครับ เป็นแถวนะครับ ครับเป็นแถวอะไรครับ ครับขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณมากครับ